สวัสดีเช้าๆวันนี้ครับวันที่ เจ็ด พฤษภาปี หกแปดครับเพื่อนครับผมรีบมาแต่เช้าเพราะว่าผมนี่ครับรีบมาดูในส่วนของกระบะตอนเดียวค่าย isuzu ครับนี่คือ หนึ่งจุดเก้า Spark ดี ดี ไอ เกียร์ธรรมดาครับเพื่อนๆเข้ามา เจ็ด คันวันนี้ ปี ยี่สิบเอ็ด ครับมามาเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สองเจ็ดแปดเจ็ด สวยๆ มีแคลรี่บอยทรงทึบนะ ผมจะพาดูในส่วนของ อาตัวเลขไมล์แล้วก็ นี่ครับภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะเพื่อนนะ อ่าเกียร์เดินหน้า หก speed นะครับ นี่เลยเอาไปใช้เลยเพื่อนสวยๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ครับเพื่อนครับ รอราคานะครับ รอราคาอย่างเดียวเลยตอนนี้ รถเพิ่งเข้ามา อันนี้ รีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะ ในส่วนของตัวรถนะเพื่อนนะ เนี่ยจะมี นะครับ แคลรี่บอยทรงสูงนะครับ เป็นทรงทรงสองทรงสูงแล้วก็ตัวทึบนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามารอ inspector มาตรวจนะครับ อันนี้คือผมรีบมา ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนนี้มันมีตอนเดียวของ isuzu เข้ามาแล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ ถามหากันนะครับ มาแล้วครับอ่ะคันที่สองครับสองแปด ศูนย์สามครับเพื่อนๆครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวส่วน detail รายละเอียดเดี๋ยวผมมาถ่ายแยกคลิปให้อีกทีหนึ่งนะ รอ inspector เข้ามาตรวจนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับเพื่อนครับ โอ้โห มาแล้วปียี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับเพื่อนๆครับ ไปเลยครับคันที่สาม ใช้เวลารวดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือ ต้องรอ inspector มาตรวจก่อนถึงจะจับต้องรถได้แต่ผมขออนุญาตครับ สองแปดศูนย์หนึ่ง ครับเพื่อนๆคันที่สาม แคลรี่บอยทรงทึบ Spark หนึ่งจุดเก้า ปียี่สิบเอ็ด ภายในเบาะสีสวยแบบนี้ นะครับ คันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรครับ สวยๆเลย นี่ จะได้มาแบบนี้นะเพื่อนนะ อันนี้ ต่อไปคันที่สี่ครับเพื่อนๆ คันที่สี่ครับ ใครสนใจในส่วนของตัว กระบะตอนเดียวประหยัดน้ำมันนะครับ รอเลยราคา สองเจ็ดเก้าศูนย์ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นปียี่สิบเอ็ดหน้าใหม่นะครับ เป็นหน้าปัจจุบัน มา หุยคันนี้แฮมเลขไม่แค่ หกหมื่นหกพัน กับ ห้าสิบสอง กิโลครับเพื่อน นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง รายละเอียด detail ผมไม่ได้ลงลึกนะ แค่รู้ว่ารถชุดนี้เข้ามาก็รีบมา ทำวิดีโอให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะคันที่ห้าครับเพื่อนครับ สองเจ็ดเก้าเจ็ดครับเพื่อนๆ ผมทำเวลานะครับเพราะว่าต้องรีบทำวิดีโอสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เพราะว่า จริงๆนะครับต้องรอ inspector มาตรวจก่อนผมถึงจะทำวิดีโอได้อะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร ว้าวมากเพื่อนๆนี่เลย โอ้โห ไปคันที่หกครับคันที่หกครับ สองเจ็ดเก้าหก สองเจ็ดเก้าหกครับเพื่อน นี่ ดูเลขไมล์นะ เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์ที่ สองแสนกับหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ ราคาจะเป็นไปตามเลขไมล์หรือเป็นไปตามโปรโมชั่น นะครับแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ โอ้รถสวยๆงั้นเลยเพื่อนดู คันที่เจ็ดคันสุดท้ายเพื่อนๆ สองเจ็ดแปดห้า สองเจ็ดแปดห้าครับคันนี้มาดูเลขไมล์ครับ ดูเลขไมล์ครับเพื่อน โอ้ภายในสวยๆงั้นเลย เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นกับสองร้อยยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบเจ็ดครับเพื่อนครับนี่ ว้าวมาก โอ้โหเดี๋ยวผมถ่าย ภาพนิ่งไว้ให้คร่าวๆแล้วครับแล้วก็พอราคาออกหรือว่าดูแล้วชอบสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็แจ้งผมมาจะได้พอราคาออกปุ๊บจะได้รีบจองรีบจับเอาไปใช้งานกันโอเคสำหรับคลิปนี้รีบๆหน่อยไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ